อ้า
แต่เขาก็ไปด้วยนี่
ไม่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 อันนั้นน้องชายหนู
เอาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจำผิด
แต่เออ
เราจำผิด
เออ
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 แล้วเมื่อไหร่จะมีทริปแบบว่า
มีทริปไปเที่ยว
กุ๊กกิ๊กกิ๊ก
เจ๊ก
มี plan ว่าจะไปต่างจังหวัดก็พอก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าไปต่างประเทศตอนนี้
อ่า
plan ชีวิต ตอนนี้ plan ชีวิตยังไปไม่ได้อะค่ะ
เออ
มันหนูเปิดกล้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนู
ทำไมอย่าเพชร
อ๋อจะ
เริ่มเปิดกล้องแล้วใช
ละครที่จะเล่นกับคุณนิ่วใช่ไหม
อุ้ยเขาแจ้งเลยเหรอคะ
เขาแจ้งแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ เขาแจ้งเมื่อกี้
เขาแจ้งเมื่อกี้
ว้าย เขาแจ้งด้วย
แล้วแบบนี้แพทริกไม่น้อยใจหรอเราไม่มีเวลาให้เพราะว่าเราทุ่มเทให้กับซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูแจ้งเขาแล้วค่ะว่าอาชีพการงานและเงินสำคัญ
แจ้งแล้ว
เขาตอบกลับมาว่า
เขาก็บอกว่าถูกแล้ว
ปกติน้อยใจกันไหมคะถ้าสมมติแบบเวลาไม่ได้เจอกันบ่อย
ไม่น่า
เออไม่ค่อยค่ะเพราะว่าแจ้งเพราะว่าจะคุยกันชัดเจนว่าอันเนี้ยคือ
ไม่มีค่ะ
เออ
มีงานนะเราทำหน้าที่ตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็เขาก็ค่อนข้างเข้าใจมากค่ะ
หนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนกันเนาะสำหรับคู่เราอะไร
ไวมาก
ไวมาก
อย่างเงี้ย
มา
เพิ่งเปิด
ไวมากไวมาก
มันเพิ่งเปิดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ไวมากไวมาก
มันเพิ่งเปิดวันนั้นเลยทำไมเลยปีหนึ่งแล้วว่ะ
แถวๆนี้แหละเปิดอยู่แถวๆนี้แหละ
ไปอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหมเนี่ย
พี่หน้าเดิมมาก
จริงๆ
ว้าย ก็ดีแล้วจะอยู่กับหน้าเดิม
เออหน้าเดิมที่ดีบอกว่าหน้าเดิมเออ
โอ้ยใช่ใช่ใช่
คนนี้มีคนนี้หน้าใหม่อยู่อ๋อ
เป็นไง
ว้าย
ใช่
เป็นไงบ้างหนึ่งปีผ่อนคลาย
ยัง
เออ
รู้สึกว่าคล่องตัวมากขึ้นไหม
relax มากค่ะ ใช่ใช่รู้สึก relax มากแล้วก็เป็นตัวเอง100%มากเลยอย่างเงี้ยใช่
มันเข้ากันเพราะว่าต่างคนต่าง drink and drug หรือเปล่าครับ
โอ้
ถูกปะเพราะเรามันขึ้นชื่อเรื่องนี้สำหรับตัวแพ้ได้ยังไง
ย อุ๊ยพูดไงดี
<laughs>
หนู อุ้ย
ไปแล้วไปไม่ถูกแล้ว
เอายังไงเอายังไง
ไปไม่ถูกเลย
เออ
เออหนูชอบ
เออเข้าสังคม
หนูสนุกส่วนนั้นหนูชอบเข้าสังคมหนูชอบเข้าสังคมว้ายเหงื่อเปียกเหงื่อแตกเลยหนูชอบเข้าสังคมแต่ว่าเคยคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเขาชอบไหมครับ อ่า
เออ
ว่าแบบ ว่า เออเขาเรียกว่าไงนะเหมือนแบบอย่างตัวพี่แพทเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเขาก็คือทำมาหมดแล้วเที่ยวมาเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยเขาเข้าใจหนูทุกอย่างแล้วก็ตอนเนี้ยเขาไม่เที่ยวแล้วเขาไม่ดื่มแล้วเขาบอกว่า
อืม อ๋อ
you ทำอะไร you ทำเต็มที่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า กลับบ้านเนาะอะไรเงี้ยต้องกลับบ้านเหมือนถึงบ้านแล้วบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่แตะเบรกกันเลย
ใช่ใช่ คือหนูคิดว่ามันอยู่ในจุดที่แบบเขาเห็นสภาพแล้วก็ดูน่าจะห้ามหนูไม่ได้อะไรเงี้ยว่าแบบเออเอาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมันมีกฎไหมว่าต้องไปรับหรืออะไรเงี้ยเขาต้องไปรับ
เขาเป็นห่วงเราขนาด
ไม่ไม่คือแพทไม่ต้องให้มารับเลยเพราะว่าแพทแบบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรไม่ไปรับ อ๋อ นอนนั่นเพราะว่านอนนั่น
ใช่ นอนตรงนั้นอายอะไร
ไม่
อะไรอะไร
แต่คือเขาขอใช่ไหมว่า ต้องกลับ
อย่าลืม
ต้องมี limit
ใช่ใช่ใช่ก็
ถ้ามีไหมมี limit ไหม
คือค่อนข้างให้อิสระมากๆประมาณหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่แบบขออย่างเดียวว่าให้เท็กซ์หรือโทรมาว่าโอเคอยู่ถึงบ้านแล้วนะอะไรอย่าง
อืม อ่า
แล้วเรื่องสภาพล่ะเวลาแบบว่าเต็มที่แล้ว
เงี้ยใช่ พิมพ์ถูกบ้างไม่ถูกบ้างโทรติดโทรบ้างไม่โทรบ้างแล้วแต่ว่าแบบเหมือนหนูต้องจำไว้ในจิตว่าแบบ
เออ เออ
ต้องบอก
อ๋อต้องบอกอะไรเงี้ย
มีขอร้องไหมว่าอย่าเละ
ใช่
ไม่ได้
เคยพูด แต่ว่าคุณแม่เข้าใจไหม
เออ
ไม่เข้าใจ
ว่าบางทีถ้ามันเลย
ว่ามันเละ
มันเลี้ยงไปแล้วอะ
ป้ายอะ ต้มเล้ง
เออแต่เราต้องสะกดจิตตัวเองไว้ต้อง
อ่า แล้ว
แต่ว่าต้องบอกต้อง
บอก
ปึ๊บ
บอก
บอก
ไว้
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
เออ
ใช่
เคยเห็นคอนเทนต์ที่แบบเอ้ยไม่ใช่คอนเทนต์เคยเห็นว่าคนแบบแฟนคลับดูกระเป๋าคุณมันจะมีพกมันมีจริงๆเหรอมันหรือว่าคอนเทนต์อ่ะอันนี้อยากรู้ มันพกจริงหรือว่ามันคอนเทนต์
ที่รูปที่เขาเอาไปโพสต์อะ
เออเออที่แบบว่า
วันนั้นคือแพทไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนเอาไปลงตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแฟนคลับก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ก็พกแหละแต่ว่า
ก็
พก
เธอพกเลยเหรอ
ก็พกก็ใส่ในกระเป๋าเอามาให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็พกวันนี้พกไหม
มีพกไปไหมมีพกไป
ไม่มีตอนหลังจากนี้เลิกแล้ว
อ๋อ
อ่า
หลังจากนี้เลิกแล้วเพราะว่าแบบเหมือนทำผิดครั้งเดียวอ่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านไม่ให้อภัยเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันติดภาพไงคนมันติดภาพไงว่าเราแบบสายนี้ไปแล้ว
สายปาร์ตี้
อุ้ย
พัดยกครกไง
เออ
อุ้ยเอาคงเลยเหรอ
เรายกซด
โอเคไหมแล้วโอเคไหมกับว่าคนติดภาพแบบเราไปทางนี้แล้วว่าเอาตอนนี้ไอคอนน่ะแบบ
เขาก็พูดถูกของเขา
ไม่แพทแล้วพี่ถามหน่อยดิในแก๊งเรามีตั้งฉายากันไหมเพราะว่าแต่ละ
ไม่
เออเออ
คนตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยในแก๊งเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีฉายาคือช่วงนี้ใช้ชีวิตให้ปกติก็เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
เรามีตั้งเป้าไหมว่าแบบอายุเท่าไหร่จะหยุดละ
อุ้ยเพื่อนเพิ่งพูดกันเมื่อวันก่อนเพื่อนถามว่ามึงว่า
ได้ข้อสรุปไหม เมื่อไหร่
พวกเราจะถึงอายุเท่าไหร่วะอะไรเงี้ย
เออ
นั่งเงียบกันทั้งโต๊ะ
ก็คือเงียบคือไม่อยากหยุด
เพราะว่า เพราะว่า
ค่ะมองไปไม่เห็นทางลงเหมือนกันว่าแบบ
อ๋อ
เออ
เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาแบบ มันจะมีโค้ดลับอยู่ 2-3 คำเช่นคำว่า SOS
อ่า อ่า
อ่า
อยู่เข้ามาในกลุ่ม
อ่า
หรือว่าคำว่าจิบไหมเข้ามาใน
อ่
อ่
กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช
เคยเคยไหมที่ว่า
า
่
เราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เมาอย่างนี้ดีกว่าเคยไหมเคยคิดมีคิดไหม
อิกนอเพื่อน
หนูมี mindset อย่างหนึ่ง
เออ
หนูรู้สึกว่าความทรมานที่ตื่นเช้ามาแล้วมันแหงมันอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแย่
เออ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 
เออ
เราให้มองย้อนกลับไปเมื่อคืนว่าสนุกคุ้มไหม
อ๋อ
โอ้โ
เออ
อ๋อเออ
ห
ถ้ามันคุ้มที่จะแลกไปต่อค่ะ
ก็
ปรัชญา
ก็เลย
ก็
ชีวิต
ถ้ามันแบบ
ก็เลยเออ
ถ้ามันคุ้มที่มันสนุกมันแบบ โหเมื่อคืนมันอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ลุย
ถูกแล้วที่คุณต้องรู้สึกแบบนี้
อ่ะแล้วเวลาแฮงค์ทำไงเวลาแฮงค์ทำไงถอนเลยไหมหรือว่าไง
เออ
ไม่คำว่าถอนฟังนะคะคำว่าถอน
ไม่มี
ไม่มีอยู่จริง
มันไม่มีอยู่จริงบนโลก
เออ
ไม่มีอยู่จริงนอนเท่านั้นค่ะ
อ่าแต่
เราขนาดนี้เรามีเช็คร่างกายอะไรใดๆไปหาคุณ
เออเออมีไหมมีไหม
มี
หมอ
ค่าตรงค่า
ไม่เจอ
ก็แบบ
ตับ
ไม่เจอไม่เจอ
บำรุงอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่
ไม่เจอหมอ
ไม่เจอหมอ
ไม่ใช่หมอ
ไม่พบค่ะไม่พบหมอเลยไม่พบหมอเลย
ไม่พบหมอ ช่วงห่างหมอ
กินอย่างเดียวกินบำรุงอย่างเดียวเดี๋ยวหมออย่าเตือนมากหนูเครียด
เออ เออ เออ
แต่ก็ไม่เคยเสียเรื่องงานเลยสำหรับแพทอ่า
ไม่ ค่ะก็คือจะวางแผนชัดเจนก็จะบอกผู้จัดการตลอดว่าแบบเนี่ยวันหยุดหนูเขียนในตารางงานเลยนะ
อ่า
วันนี้วันหยุดวันนี้วันของหนูหนูขอหยุด2
หยุดอ่า หนูอ่า
วันเพราะอีกวันหนึ่งอะเอาไว้แบบ recover อะไรอย่างเงี้ย
บทเบิดนี่คือจำได้สบาย
เฮ้ยไม่เคยพลาด
นี่
เอาเฮ้ยนี่
เอาจริงๆไม่เคยพลาด
เขาบอกว่าคน
ระดับแพทชญานิษฐ์
ไม่เคยพลาด
ขี้เมาแล้วจะเสียงเล็ก
อะไรนะ ไม่มีค่ะ
แล้วพี่ขอถามหน่อยดิพอภาพลักษณ์เนี้ยเราออกไปอ่ะเราเกรงใจทางครอบครัวฝ่ายชายเขาไหมเพราะว่าเขาเป็นถึงขั้นแบบทายาทธุรกิจร้านโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะ
คำถามยากอยู่นะ
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
อ่า
คำถามมันดูนางงามไปเหรอ
เอาไงดีอ่ะ
เกรงใจไหมเกรงใจครอบครัวเขาไหม ที่ภาพลักษณ์เราออกไปแบบนี้
คือหนูรู้สึกว่า ว้ายยากจังเลยอ่ะคุณแม่คำถามนี้ยากมาก
ข้ามก็ได้ลูก
แต่มันคือ
ข้ามก็ได้ลูก
หนูก็ต้องขอโทษด้วยจริง
ความเป็น อ่า
แต่หนูเป็นไปแล้ว
ๆหนูย้อนเวลาไม่ได้
ได้อ่า
แต่เราจะทำให้มันดีขึ้น
แต่ดูก็หนูเป็นหนูยืนยันว่าหนูเป็นคนดี
หนูจะทำให้ดีขึ้น
เออ
อ่า
เอางี้หนูจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่ว่า
เออ
อ่า
อาจจะไม่ดีมากเพราะ
อ่า
เออ
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำค่ะ
เออ
อ่า
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
จบสวย
ขอบคุณค่ะ
ไม่เจอกัน
ขออีกอันหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
โอเค
ไปเจอมัมพลอยมาเป็นยังไงสรุปเขา
สภาพจิตใจ
อ๋อพี่มัมเห
พี่สาวเธอ
อ่ะมัม
รอ พี่มัมโอเคนะพี่มัมสบายดีแล้วก็
เออ
สบายดีคือไอดีว่างเหรอ
อะไรนะคะ
เปิดใจยังว่างเหรอ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ได้คุยส่วนตัวเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าที่เจอกันที่อีเวนต์ล่าสุดมัมก็
อ่าเรื่องนี้อ่ะ
happy ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มัมก็สนุกสนานคุยหัวเราะแบบลากไป dance floor กันปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีแววเครียดไม่มีแวว ใดๆ
no no ไม่มีเลยไม่มีเลยมัม happy
ในตอนนี้มาบอกมา story
ตกใจไหม
เราตกใจไหมเป็นห่วงไหม
ติดตามหรือเปล่าลูก
เราเป็นประชาชนคนหนึ่ง
เอ อ
เราก็
พี่ไป
เราชอบเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วแม่
อาจ้าเออชาวบ้านสองเราชอบ
เราชอบอยู่แล้ว
เออ
เออ
อะไรนะคะไม่เราให้เกียรติเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเรารู้สึกว่าแบบมัมผู้ใหญ่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะรับผิดชอบตัดสินใจอะไรได้ตามที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาดูสดใสไม่ได้ดูแบบว่า
ใช่ happy ค่ะ happy ปกติมาก
ไม่เกี่ยว
แสดงว่า
แล้วก็
กับฉัน
แพทไม่ฟันธงเนาะ
นี่ไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับฉัน
ไม่ ตอบดีกว่า
โอเคขอบคุณ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบสวย